สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ฉันจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหลอนที่ซ่อนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ในห้อง 404 เสียงเปียโนจากวิญญาณสยองค่ะ เรื่องราวของห้องเรียนดนตรีเก่าแก่ที่ถูกปิดตาย แต่กลับมีเสียงเพลงบรรเลงแว่วมาในยามค่ำคืน เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะบางบทเพลงอาจมีคำสาปซ่อนอยู่ค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านชานเมืองนนทบุรี ที่มีประวัติยาวนานหลายสิบปี มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีอาคารเรียนเก่าแก่มากมาย หนึ่งในนั้นคือ อาคารคณะศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งมีห้องเรียนดนตรีหมายเลข 404 ที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แม้ในยามกลางวันแสกๆ ก็ยังสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากห้องนั้น นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัย ต่างเล่าขานกันว่า ในอดีต อาจารย์นลิน อาจารย์สอนเปียโนสาวผู้มากฝีมือ และรูปโฉมงดงาม เธอรักการเล่นเปียโนมาก และมักจะมาซ้อมเปียโนในห้อง 404 จนดึกดื่นเป็นประจำ คืนหนึ่ง เธอถูกพบเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องนั้น สภาพศพของเธอนอนคว่ำหน้าอยู่บนคีย์เปียโน มือยังคงวางค้างอยู่บนแป้น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการบุกรุกใดๆ สาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนา และทำให้ห้อง 404 กลายเป็นที่หวาดกลัวตั้งแต่นั้นมา ชาวมหาวิทยาลัยเชื่อว่า วิญญาณของอาจารย์นลินยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง 404 เพราะเธอยังคงผูกพันกับการเล่นเปียโน และไม่สามารถไปสู่สุคติได้ บ้างก็ว่า เธอรอคอยใครบางคนมาไขปริศนาการตายของเธอ บ้างก็ว่า เธออยากจะเล่นเปียโนให้จบเพลงที่ค้างคาไว้ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเล่าขานกันปากต่อปากคือ ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด มักจะได้ยินเสียงเปียโนบรรเลงแว่วมาจากห้อง 404 เสียงเพลงนั้นไพเราะแต่ก็แฝงด้วยความโศกเศร้าและโหยหวน บางครั้งก็มีเสียงร้องไห้สะอื้นดังคลอมากับเสียงเปียโน ราวกับมีใครกำลังร่ำไห้ไปกับบทเพลงนั้น และที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางคนเล่าว่า เห็นเงาร่างของหญิงสาว นั่งอยู่หน้าเปียโนในห้องนั้น ยามแสงจันทร์สาดส่องเข้ามา เรื่องราวที่โด่งดังและเป็นที่กล่าวขวัญถึงมากที่สุดคือ เรื่องของกลุ่มนักศึกษาค่ายอาสา ที่เข้ามาช่วยจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยช่วงปิดภาคเรียน พวกเขาต้องนอนค้างคืนในหอพักของมหาวิทยาลัย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอาคารคณะศิลปกรรมศาสตร์มากนัก กลุ่มนี้ประกอบด้วย ทีม หัวหน้ากลุ่มผู้กล้าหาญ ไฟ ช่างภาพสาวผู้ไม่กลัวผี นนท์หนุ่มเนิร์ดผู้สนใจเรื่องลี้ลับ และมีน สาวขี้กลัวที่ถูกลากมาด้วย คืนหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งคุยกันอยู่ในหอพัก เสียงเปียโนบรรเลงก็ดังแว่วมาตามสายลม เสียงนั้นไพเราะ แต่ก็เศร้าสร้อยจับใจ ทีมสังเกตเห็นว่าเสียงนั้นดังมาจากทิศทางของอาคารคณะศิลปกรรมศาสตร์ และทุกคนก็รู้ดีว่า ห้องดนตรี 404 คือต้นเสียง ทีมจึงตัดสินใจชวนเพื่อนๆ ไปพิสูจน์ความจริง เพื่อถ่ายคลิปวิดีโออวดเพื่อนๆ ในโซเชียลมีเดีย พวกเขาเดินทางมาถึงอาคารคณะศิลปกรรมศาสตร์ในเวลาเที่ยงคืน บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเบาๆ และเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม แสงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆหนาทึบทำให้อาคารดูมืดมิดและน่ากลัว กลิ่นอับชื้นของอาคารเก่าๆ และกลิ่นแปลกๆ ที่คล้ายกลิ่นธูปเก่าๆ โชยเข้ามาประทะจมูก ชวนให้ขนลุกไปทั้งตัว ขาของมีนเริ่มสั่นเทา เธอพยายามที่จะถอยกลับ แต่ทีมก็ดึงแขนเธอไว้ และให้กำลังใจ พวกเขาเปิดไฟฉายแรงสูง แล้วค่อยๆ เดินขึ้นบันไดไปยังชั้น 4 ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้อง 404 เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งอาคาร ราวกับมีใครกำลังเดินตามหลัง เสียงเปียโนยังคงบรรเลงอย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้เสียงดังชัดเจนขึ้น และแฝงด้วยความโศกเศร้าที่จับใจ เมื่อมาถึงหน้าห้อง 404 ประตูห้องถูกปิดสนิท และมีโซ่เหล็กคล้องล็อกไว้ สนิมเขรอะบ่งบอกว่าไม่มีใครเปิดมานานแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจคือ เสียงเปียโนยังคงบรรเลงแว่วมาจากภายในห้อง พวกเขาส่องไฟฉายลอดช่องว่างใต้ประตู และสิ่งที่เห็นก็คือ เงาร่างตะคุ่มๆ ของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่หน้าเปียโน โดยมีแสงสลัวหลอดออกมาจากช่องนั้น นนท์หยิบเครื่องตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติขึ้นมาดู และเขาก็เห็น เข็มของเครื่องสั่นกระดิกอย่างรุนแรง บ่งบอกถึงพลังงานที่ผิดปกติและรุนแรงในห้อง 404 ไฟพยายามยกกล้องขึ้นบันทึกภาพ แต่กล้องกลับแบตหมดอย่างกระทันหัน ทั้งๆ ที่เธอเพิ่งชาร์จมาเต็มเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ แล้วเสียงเปียโนก็เปลี่ยนเป็นท่วงทำนองที่รุนแรงและโหยหวนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังขับกล่อมความเจ็บปวดที่ทนมานาน พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอื้นที่ดังคลอมากับเสียงเพลง เสียงนั้นโหยหวนและเจ็บปวด ราวกับกำลังคร่ำครวญถึงความรักที่ไม่สมหวัง และความเจ็บปวดจากการจากลา ทำให้มีนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น ประตูห้อง 404 ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงบานพับเก่าๆ ดังเอี๊ยดอ๊าดไปทั่วทั้งชั้น เปิดให้เห็นความมืดมิดที่อยู่ภายใน แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ส่องให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวนั่งอยู่หน้าเปียโน ใบหน้าของเธอหันมาทางพวกเรา ใบหน้าซีดขาวและบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของเธอกลวงโบ๋และดำสนิท แต่ก็เต็มไปด้วยความแค้นที่ฝังลึก เธอกำลังยิ้มให้พวกเรา เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกและเต็มไปด้วยความชั่วร้าย
แล้วมือที่ซีดขาวของเธอก็ยกขึ้นชี้ตรงมาที่พวกเขา พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูของทุกคน เสียงนั้นเย็นยะเยือกและน่าขนลุก แต่พวกเขากลับเข้าใจความหมายของมันได้อย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ มาฟังเพลงของฉันสิ มาเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงนี้ตลอดไป
ทีมตัดสินใจว่าพวกเขาควรออกไปจากที่นี่ เขากระชากแขนมีนที่กำลังตัวสั่นงันงก แล้วตะโกนให้ทุกคนวิ่งกลับออกไปจากอาคารให้เร็วที่สุด พวกเขาวิ่งสุดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เสียงเปียโนที่บรรเลงอย่างโหยหวน และเสียงหัวเราะของหญิงสาว ยังคงดังไล่หลังพวกเขามาตลอดทาง ราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาพยายามวิ่งออกจากอาคารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่สนใจว่าจะมีอะไรมาขวางทาง เมื่อวิ่งออกมาถึงด้านนอกอาคาร พวกเขาก็พบว่า หมอกหนาทึบเข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณมหาวิทยาลัยทำให้มองไม่เห็นทางออกใดๆ แสงไฟจากไฟฉายส่องได้ไม่ไกลนัก หมอกนั้นเย็นเยือกและมีกลิ่นดอกไม้ป่าที่หอมอบอวล เสียงเพลงเปียโนยังคงดังอยู่ใกล้ๆ ราวกับว่าอะไรบางอย่างกำลังตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละ จู่ๆ ฝ้ายก็สะดุดล้มลงกับพื้น นนท์พยายามเข้าไปช่วยเธอ แต่เขากลับถูกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกระชากล้มลงไปพร้อมกัน ทั้งสองคนกรีดร้องสุดเสียง ทีมและมีนรีบหันกลับไปดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาร่างของอาจารย์นลินกำลังยืนอยู่ตรงหน้าฝ้ายและนนท์ใบหน้าของเธอยังคงบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เธอกำลังยื่นมือที่ซีดเซียวออกมา เพื่อจะสัมผัสตัวพวกเขา แล้วอาจารย์นลินก็ยิ้มให้พวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูของทีมและมีน เสียงนั้นฟังดูเย็นยะเยือกและน่าขนลุก แต่พวกเขากลับเข้าใจความหมายของมันได้อย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ มาเล่นเปียโนด้วยกันนะ มาอยู่กับฉัน ในห้องนี้ ตลอดไป ทีมรวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขาดึงมีนให้วิ่งไปอีกทางหนึ่ง โดยไม่สนใจว่าจะมีอะไรมาขวางทาง พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงอาทิตย์ ยามรุ่งเช้า เริ่มทอแสงอ่อนๆ สาดส่องผ่านหมู่เมฆเข้ามา และหมอกก็เริ่มจางหายไป
พวกเขาจึงพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยอีกครั้ง ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยขับออกไปจากที่นั่นเลยตั้งแต่แรก เมื่อออกมาจากมหาวิทยาลัยได้ ทั้งทีมและมีนก็ทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว เสื้อผ้าของพวกเขาเต็มไปด้วยฝุ่นดิน และมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายคราบสกปรก แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ ฝ้ายและนนท์หายไป พวกเขาพยายามตะโกนเรียกชื่อเพื่อนทั้งสองคน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ นอกจากเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ในมหาวิทยาลัยอย่างเงียบงัน ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกค้นหาอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่พบแม้แต่เบาะแสของฝ้ายและนนท์ทั้งสองคนหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ราวกับถูกกลืนหายไปกับความมืดมิดของอาคารคณะศิลปกรรมศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ทีมและมีนก็ไม่เคยกลับไปที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นอีกเลย พวกเขาเลิกทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับไปโดยสิ้นเชิง ทีมเริ่มมีอาการหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่ในที่มืด และมักจะฝันเห็นเงาร่างของอาจารย์นลินเล่นเปียโน มีนเองก็ป่วยหนักและต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล เธอเล่าว่า เธอมักจะฝันเห็นฝ้ายและนนท์มาหาในความฝัน ใบหน้าของพวกเขายังคงซีดขาวและกลวงโบ พร้อมกับเสียงเปียโนที่ดังแว่วมา และเสียงกระซิบที่บอกว่า มาเล่นเปียโนด้วยกันสิ มาอยู่กับเราที่นี่ตลอดไป เรื่องราวของห้อง 404 ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงถูกเล่าขานต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นคำเตือนสำหรับทุกคนที่คิดจะลองดีกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ชาวมหาวิทยาลัยเชื่อว่า วิญญาณของอาจารย์นลินยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง 404 เพื่อรอคอย ใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงที่ไม่มีวันสิ้นสุด และบางครั้งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ผู้คนที่ผ่านไปมาในบริเวณใกล้เคียง ก็ยังคงได้ยินเสียงเปียโนบรรเลงแว่วมาจากห้อง 404 ราวกับว่าความเศร้าโศกและโหยหวนของบทเพลงแห่งความตาย ยังคงดำเนินต่อไป
ตลอดไป ฟังเรื่องนี้แล้ว คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้อาจารย์นลินยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้นคะ เธอต้องการอะไรจากนักศึกษาที่เข้ามาในห้อง หรือคุณเคยมีประสบการณ์ที่น่าขนลุกในมหาวิทยาลัย หรือในห้องเรียนที่ดูเก่าแก่และมีเรื่องราวเล่าขานบ้างไหมคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความจริงที่เราไม่อาจจะเข้าใจนั่นแหละค่ะ